สวัสดีครับ ผมครูปู Piano Trainer นะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนนะครับให้ใช้ Circle of Fifths ให้เป็นนะครับ Circle of Fifths คืออะไรนะครับ ถ้าเราไป Search ดูใน Google นะครับ หรือว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ย เรามักจะเจอเป็นวงกลมหน้าตาประมาณนี้นะครับ เบื้องต้นผมสอนใช้คร่าวๆก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะสอนใช้แบบ ง่ายที่สุดในโลก แบบว่าง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ใช้ยังไงถ้าใช้เป็นง่ายนิดเดียวนะครับอ่ะมาดูกัน Circle of Fifths คือมันเป็นวัฏจักรทั้ง 5 นะครับ หรือว่าเป็นวงจรทั้ง 5 ทุกอย่างจะมีระยะห่างกัน 5 ทั้งหมด พูดประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในตอนสอนละกัน ทีนี้ครับ อธิบายก่อนว่าคีย์เพลงมีทั้งหมด 12 คีย์ 12 Major 12 Minor นะครับ มี 12 คีย์แล้วกัน ทีนี้คีย์เพลงมันจะแบ่งเป็นฝั่ง sharp และฝั่งแฟลต นะครับ ฝั่ง sharp อยู่ฝั่งขวา ฝั่งแฟลตอยู่ฝั่งซ้าย นะครับ คีย์เพลงจะแบ่งเป็น 2 ทางนะครับ ฝั่ง sharp และฝั่งแฟลตแต่ละฝั่งเนี่ยก็จะมี sharp ตั้งแต่ 1 ตัวจนกระทั่งถึง 7 ตัวนะครับ ฝั่งแฟลตก็จะมีตั้งแต่แฟลต1ตัวจนถึงแฟลต7ตัวเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเราจะจำแค่ทั้งหมด 12 คีย์เท่านั้น ซึ่งถ้าเป็นทฤษฎีดนตรีเนี่ยฝั่งละ 7 2 ฝั่ง 14 บวก C ที่เป็นคีย์ center ไม่มี sharp ไม่มีแฟลตเป็น 15 คีย์ถูกไหมครับ นั่นคือทางทฤษฎีจะมี 15 คีย์ เพราะว่ามันจะมีชื่อซ้ำกันอยู่ 3 คีย์นะครับ เดี๋ยวเรียนไปจะเข้าใจครับ แต่ว่าเราจะเลือกจำแค่ 12 major เท่านั้นพอเอาละ ทีนี้อธิบายคร่าวๆเสร็จแล้วนะ เราจะต้องรู้ให้ได้นะครับว่าคีย์ต่อไปเป็นคีย์อะไร คีย์ที่มี sharp 1ตัว อย่างเช่นคีย์ที่มี sharp 1ตัวคือคีย์ G คีย์ที่มีแฟลต1ตัวคือคีย์ F นะครับ แล้วก็คีย์ที่มีแฟลต2ตัวคือคีย์ B flat คีย์ที่มี sharp 2ตัวคือคีย์ D อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ เราจะรู้ได้ยังไง คิดยังไง Circle of Fifths ใช้ยังไง เริ่มณบัดนี้ครับ ง่ายที่สุดในโลก ไปชมกัน เริ่มต้นนะครับ เราจะมองวงกลมนี้ให้เป็นเหมือนนาฬิกาก่อน นะครับ นาฬิกา เนาะ มองเหมือนนาฬิกาเลย นะครับแบ่งเป็นนาฬิกาก่อน นะครับ จะได้เท่าๆกัน เอาล่ะ ผมอาจจะทำไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ขอให้ทุกคนตั้งใจดู วิธีการคือเราเห็นภาพ Circle of Fifths แล้ว เราจะต้องคิดเองให้ได้ว่ามันใช้ยังไง เริ่มต้นคีย์มีฝั่ง sharp และฝั่งแฟลตนะครับ ฝั่ง sharp อยู่ฝั่งขวา ฝั่งแฟลตอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เราจะวางคีย์ C ลงไปที่ 12 นาฬิกาก่อน คีย์ C เป็นคีย์ที่ไม่มี sharp ไม่มีแฟลตนะครับ จะอยู่ตรงกลางนะ ฮะ ทีนี้ถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าคีย์ฝั่ง sharp เป็นคีย์อะไรคีย์แรก คำว่าคีย์แรกคือจะมี sharp จำนวน 1 ตัวนะครับ ฝั่งนี้มันก็จะเพิ่มจำนวน sharp ไปเรื่อยๆนะ 2 ตัวนะครับ 3 ตัวไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆเลยจนกระทั่ง 4 ตัวนะครับ แล้วก็ 5 ตัวนะครับจำนวนมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ 6 ตัวนะครับ เอาแค่ฝั่งละ 6 พอ คุณก็จะครอบคลุมได้ครบเลย เอานะครับ เราถามว่าเราจะทราบได้ไงว่าฝั่ง sharp คีย์นี้ ชื่อคีย์ว่าอะไรที่มี sharp 1ตัวคำตอบคือ Circle of Fifths คือทุกอย่างมันนับ 5 ครับ เราจะนับขึ้นไป 5 จาก C C D E F G คำตอบคือ G ครับ เราอยากจะรู้ได้ไงว่าคีย์ต่อไปที่มี sharp 2ตัวเป็นคีย์อะไร นับไปอีก 5 ครับ G A B C D คำตอบคือคีย์ D ครับ นับไปอีก 5 ครับ เราจะรู้ได้ไงว่าคีย์ที่มี 3 sharp ชื่อคีย์อะไร D E F G A นะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าคีย์อะไรมี 4 sharp จาก A ก็นับไปเท่าไหร่ครับ บวก 5 A B C D E คำตอบคือคีย์ E ครับ เราจะรู้ได้ไงว่า 5 sharp มีคีย์อะไร ชื่อคีย์อะไรครับ นับไปครับ E ก็บวกไปอีก 5 E F G A B คำตอบคือคีย์ B ครับ เราจะรู้ได้ไงว่า 6 sharp คือคีย์อะไร นับไปครับ B บวก 5 ก่อนนะครับ บวก 5 ก่อน B C D E F คำตอบคือ F แต่ว่า F เฉยๆไม่ได้นะครับ คีย์นี้จะเป็นชื่อว่าคีย์ F sharp นะครับ F sharp major แค่นี้เอง วิธีการคุณเห็นไหมทุกอย่างมันบวก 5 หมดเลย นี่คือคำว่าวงจรทั้ง 5 วัฏจักรทั้ง 5 ทุกอย่างนับ 5 หมด ทีนี้เราจะทราบได้ไงมาดูฝั่งแฟดกันบ้าง ฝั่งแฟดเราจะทราบได้ไงครับว่าคีย์แรกฝั่งแฟดคือตัวอะไร ผมเข้าเรื่องเลยลบ 5 ฝั่งแฟดลบ 5 นะครับ จาก C ลบลงมา C ต่ำลงลบลงนะ C B A G F คำตอบคือคีย์ F ครับ คีย์ F จะมีแฟดตัวเดียวนะครับ ต่อมาคีย์อะไรที่มีแฟด2ตัว เราก็ลบไปอีกเท่าไหร่ครับ ลบไปอีก 5 F ลบไป 5 เท่าไหร่ F E D C B คำตอบคือคีย์ B แต่ B มันชื่อซ้ำกันนะครับ ฝั่งแฟดเราจึงชื่อคีย์ว่าคีย์ B flat คีย์ B flat ก็จะมีแฟด2ตัว ต่อไปเราจะรู้ได้ไงว่าคีย์ต่อไปคือคีย์อะไรที่มีแฟด3ตัว มีแฟด3ตัวแล้ว ลบไปอีก 5 B A G F E คำตอบคือคีย์ E E ชื่อซ้ำกับทาง sharp อีกแล้ว ก็ใส่แฟดเข้าไป ชื่อคีย์ว่า E flat เราจะรู้ได้ไงครับ คีย์อะไรที่มีแฟด4ตัวเขียนก่อนมีแฟด4ตัว เราก็ลบไปอีก 5 ฝั่งนี้ลบ 5 หมด E E D C B A คำตอบคือคีย์ A A ชื่อซ้ำอีกแล้วใส่แฟดเข้าไป ฝั่งแฟดใส่ชื่อแฟดหมดนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าคีย์อะไรที่มีแฟด5ตัวเขียนก่อน 5 ตัวเลย เราก็ลบไปอีก 5 จาก A นะ A G F E D คำตอบคือ D flat นะครับ เราได้มาแล้ว เราอยากจะรู้อีกว่าคีย์อะไรที่มี6แฟดถูกไหมเอาให้ถึง6แฟดก็ได้นะครับ นับไปอีกตัวหนึ่งก็ได้เกิดจะอยากรู้ ตัวอะไรเราก็นับไปอีก D ลบไปอีก 5 D C B A G คำตอบคือ G flat ก็จะอยู่ด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะมีแฟด6ตัวเนาะ6ตัว นะครับมีแฟลต6ตัวด้วยกัน เพราะฉะนั้นอันนี้อยู่ด้วยกันนะครับคีย์ G flat กับคีย์ F 6 เท่ากัน เท่ากับว่าตอนนี้ เราได้ครบ 12 คีย์เรียบร้อยแล้วนะครับ นับตามเข็มนาฬิกาเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 แค่นี้คุณใช้ Circle of Fifths เป็น ทีนี้คุณรู้แล้วครับว่าตั้งแต่1 sharp จนถึง6 sharp เนี่ยนะครับ มันก็เพียงพอแล้วนะครับที่จะทำให้คุณรู้จากทั้ง 12 คีย์ ตั้งแต่1 แฟลตจนถึง6 แฟลตมันก็เพียงพอที่ทำให้คุณรู้ทั้ง 2 คีย์หมดแล้วนะครับ แค่นี้วิธีการสร้างคุณใช้เป็นละ Circle of Fifths ทุกอย่างบวก 5 กับทุกอย่างลบ 5 เสร็จแล้วครับ หัวใจสำคัญที่สุดคือแต่ละคีย์มีโน้ตตัวอะไรบ้าง เช่นคีย์ G มี sharp 1ตัว ตัวนี้คือตัวอะไร คีย์ D มี sharp 2ตัว ตัวนี้คือตัวอะไรกับตัวอะไร A มี3 sharp เนี่ยตัวอะไรบ้าง คีย์ F มี1 แฟลตเนี่ยแฟลตตัวอะไร B flat 2 แฟลตตัวอะไรกับตัวอะไร ตรงนี้แหละคือสิ่งที่ทั่วโลกต่างสอนกันไม่เหมือนกัน เทคนิคใครเทคนิคมัน และผมจะให้เทคนิคที่ง่ายที่สุดในโลก เตรียมตัวดูดีๆครับ ผมจะวงกลม 11 นาฬิกาไว้ให้คุณ ผมจะวงกลมตรง 11 นาฬิกาไว้ให้ 11 นาฬิกา เป็นต้นไปฝั่ง sharp นะครับ ขึ้นไปทางฝั่ง sharp นะครับ 11 นาฬิกา คือจำนวน sharp ทั้งหมดที่เราจะใส่เข้าไปในฝั่ง sharp คุณจำ 11 นาฬิกาไว้ เพราะฉะนั้นคีย์ G sharp ตัวแรกที่ติดคือ F sharp เอา 11 นาฬิกามาเริ่มต้น ตัวต่อไป sharp 2ตัวคุณเอา 11 นาฬิกามา ถัดไปคืออะไร 12 นาฬิกา ไล่จาก 11 นาฬิกาไป F C คำตอบคือ F sharp C sharp คีย์ที่มี3 sharp ได้แก่ใคร F C คุณเอา F กับ C มาตั้งก่อน ตัวต่อไปตัวที่ 3 F C แล้วอะไรครับ G ไม่ต้องคิดอะไรเลย ถ้าคุณรู้จักสูตร 11 นาฬิกาของผม F C G แล้วอะไร D คุณก็ใส่เข้าไป F C G D นะ F C G D เอาไป 5 ตัว คุณก็ใส่เข้าไป F C G D D อะไร F C G D A A คุณรู้เลยคีย์ B มี F C G D A ที่เป็น sharp หมด ต่อไปคุณอยากจะรู้ว่าคีย์ F sharp มีตัวอะไรบ้างคุณเอา 11 นาฬิกามาตั้งนับไป 6 ตัว F C G D A E เท่านี้เอง คุณรู้หมดเลยทั้งจำนวนคุณแค่จำสูตร 11 นาฬิกาของผม ง่ายที่สุดในโลกไม่มีอีกแล้วนะครับ ทีนี้ฝั่งแฟดครับ คุณจะรู้ได้ไงว่าตัวนี้ใส่ question mark ไว้ก่อนคือตัวอะไร เอาละครับ วิธีการคุณก็จำ เส้นทะแยงตรงนี้ดีๆ คุณจำ5นาฬิกาไว้นะครับ จำ5นาฬิกาไว้ มันจะเป็นเส้นทะแยง 11 กับ 5 คุณเอาฝั่ง 5 นาฬิกาเป็นจุดเริ่มต้น คือตัว B และคุณนับลงย้อนเข็มนาฬิกา คุณจะได้ทันทีนะครับ คีย์ F คือติดโน้ตตัว B flat คีย์ B flat มี flat 2 ตัวคืออะไรครับ B flat กับ E flat คีย์ E flat มี flat 3 ตัวคืออะไร B E A คุณใส่ไปเลย B flat E flat A flat A flat มี flat 4 ตัว นับจาก 5 นาฬิกาลงไป 1 2 3 4 B E A D เพราะฉะนั้นคีย์ A flat คือ B E A D นะครับ ต่อมาคีย์ D flat มี flat 5 ตัว 1 2 3 4 5 เพิ่มตัว G flat เข้าไป B E A D G flat 6 ตัว 1 2 3 4 5 6 เพิ่ม C flat เข้าไป B E A D G แล้วก็ C เท่ากับว่าวิธี 11 นาฬิกากับ 5 นาฬิกาของผมเนี่ย มันก็คือสูตรลับที่ผมสอนทุกคนในตอนนี้ ตอนนี้คุณใช้ Circle of Fifths เป็นแล้ว บวก 5 ลบ 5 เป็นแล้ว คุณรู้ชื่อคีย์ แต่คุณไม่รู้ว่าตัวที่มันอยู่ในแต่ละคีย์มีตัวอะไรบ้าง สูตร 11 นาฬิกานับขึ้นคือฝั่ง sharp สูตร 5 นาฬิกานับลงคือฝั่งแฟลตและนี่คือเคล็ดลับทั้งหมดที่ผมให้แก่คุณนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนกันเยอะๆนะครับ เพราะนี่คือคลิปที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์มากๆ กับการสอน Circle of Fifths ที่ง่ายที่สุดในโลก แล้วเจอกันในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ